อืมเฮ็ดมาแล้วจักปีพ่อ
โอ้หลายปีแล้วดิ
หลายเลยแม่นบ่ครับ
แม่น ตั้งแต่ก่อนสายไฟมาซ้ำ
บู๊สายไฟแรงสูงนี่
แม่น
ห่วย
ตะกี้มันเป็นของหมู่บ้าน
ครับ
บัดนี้ ก็มี มันยับมันเยเนี่ยคนอยากเว้าว่าเฮาเฮ็ดแปลนบ่อยากให้เฮาถางป่าถางหยัง บัดนี้มันเป็นของไฟฟ้าแล้ว
อืม
อยากปลูกปลูกเลยตาเขาว่า
โอ
ตาก็ป้ลูกแล้วบัดนี้เขาห้ามห้ามบ่ให้ปลูกไม้ใหญ่
ครับ อืมตัวนี้มันเป็น
พวกกล้วยพวกอ้อยเขาบ่ให้ปลูก
ครับ เหมาะเลยเป็นผักระยะสั้นพร้อม
แม่นหลายๆสั่น มาลางเทื่อเขาก็
อ๋อ
บินมาเบิ่ง
บินมาเบิ่งครับอู้สุดยอดแฮงครับ
มีครบหนาพอว่า ปลูกนี่ คือ สิบอย่างสิบอย่างเข้าไปได้อย่างละสิบอัน
ครับ
มันก็ได้พันหนึ่งแล้วแต่ละเสา
โอ้ แสดงว่าอีพ่อมีเงินเข้าซุเช้าเลยบ่ครับนี่
ทุกแม่นขันไปก็ได้บ่บ่ไปคือกับบ่ได้ลางเทื่อกับเมื่อยแล้วก็พักลงไปตื่นตีสามตีสี่ก็ไปแล้ว
โอ้ อ๋อ ครับ
ตลาด
บางครั้งเขาก็เอาเอามาให้เฮาอยู่กับสวนมาซื้ออยู่กับสวนแต่มันอาจจะได้น้อยกว่าเฮาไปส่งตลาด
ตลาดนัด แมน แมน แมน
อืมแต่ก็มีรายได้ทุกวันสรุปแล้วอุ้ยหลากหลายแห่งครับพี่น้อง
แมน
อายุเท่าใดแล้วพ่อคือมา
พ่อนะ
มันมาดู
เจ็ดสิบห้าปี
<laughs> โอ้เจ็ดสิบห้าปีแล้ว ปาด
พ่อเฮ็ดเองเลยนี่ไถเอง
ไถเองเฮ็ดเอง
บ่ได้ใส่เครื่องจักรก็บ่ได้ใส่นั่นเด้มีแต่เฮ็ดใส่แห้ง
โอ้บักกระจกเฮานี่บ่ครับ
แม่บอกกันไถรถไถเฮาเดินตาม
อ๋อรถไถหน่อยเฮา
นี่หมู่นี้นะ
ตัวนี้เบี้ยผัก
แม่น
เฮาว่านถิ่มไว้
แม่น
อายุได้
คือคือคือปลูกพริก
ครับ
มันบ่ถึงเดือนนะ
ครับ
บ่ถึงเดือนซุ่มนั้นได้ขายไว้
อ๋อ
เอาไปเทื่อละสิบห้าหรือเศร้านี่มันก็ข้าวเดียวก็เบิด
ครับผักกาด
เขาจะเอาไปคั่นส้ม
อ๋อ
กาดซอย
อุ้ยดีแฮง
อันนั้นทั่วตัวนั้น ทั่ว
โอ้ฟังกระบุนก็มีถั่ว
แม่นเป็นหมากแล้วนะ
ครับ โอ้ยหลากหลายแห่งครับพี่น้องครับ
เฮ็ดให้มันได้สิบอย่างหรือเจ็ดแปดอย่างนะเข้าไปแต่ละเสาก็ได้อย่างละสิบละสิบสิบไป
ครับ อืม
อืมไปเขาก็
อืม
เขาหุ่มไม่ลีแล้วไป
ครับ
นักเชื่อเขา ห้วยก็ให้ข่อยมานั่งเบิง
<laughs>
ผู้สาวนำหมู่เจ้าแหน่ว่าไม่ไรข่อยเมื่อ มาหุบเอาหุบเอาไม่เมื่อเจ้า
ไป ไปหอดพระท่านได้ว่างของอยู่เบิ่นบ่พอ
แม่น
<laughs> เขาหยาดเอา
ลังเทื่อเนี่ยเอารถหมู่เจ้าแล้วแต่หมู่เจ้าเด้อว่ะไฟเอาไปเท่าไรเอามาจ่ายเท่านั้นว่ะ
อุ้ย ครับ
ให้ข่อยจื้อคือสิบ่จื้อดอกว่ะ
โอ้พืชหลังหน้าระบบน้ำอีพอกันลากสายหดปกติ
<laughs> แม่น
เขาใส่เวลาโดนบ่ครับพื้นที่สามไร่ในการรดน้ำนี่ครับ
ประมาณชั่วโมง มันหลายคนเด้ผู้ละสายสายไผสายมัน
โอ้โหเป็นการ อ่าครอบครัวเนาะครับเนาะ
แม่น
อู้ดีแฮงครับ
ยายสายหนึ่งตาสายหนึ่งลูกสาวก็สายหนึ่ง
รวมแรงรวมใจกัน
มันสาม ตาหดทั้งรุมนี่
อ่า
สองคนก็หดทั้งเทิง
มาแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้พอกันกับบ่าวสลามทองเนตรอีกเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวสลามจะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับพืชหลังนาเนาะพี่น้องเนาะสร้างรายได้มากกว่าเฮาเฮ็ดแต่นานะครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอีพ่อก่อนพ่อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวให้พี่น้องเฮารู้จักหน่อยพ่อ
อ่าผมประโมทชัยกิจครับ
พิกัดเฮาอยู่นี่อยู่ไสพ่อ
ไอ้
บ้านอีหยังครับ
บ้านดาวเรือง
ตำบลนะ
ตำบลไส้น้อย อำเภอหวานใหญ่จังหวัดมุกดาหาร
มุกดาหารเฮา โอ้เป็นพื้นที่เท่าใดครับพ่ออยู่นี่ครับ
ประมาณสองสามไร่
สองสามไร่
สามไร่ แมน
โอ้ ตัวนี้คือพืชหลังนาบ่พ่อ
แมนพืชหลังนา
โอ้ปลูกผักระยะสั้น
ปลูกผักระยะสั้น
สร้างรายได้อาชีพเสริมได้เลยเนาะพ่อเนาะ
แมนอาชีพเสริมพอได้ อยู่ได้กิน
อุ้
เออ
ยมีผักอีหยังเนี่ยครับพ่อครับนี่
มีหลายอย่างคะน้าสลัด
ครับ
หอมผักชีหอมผักตังโอ
ครับ
กาดดอกกะหล่ำปี
ครับ
แล้วก็ กะหล่ำดอก
โอ้เอาพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งโอ้งามแยง
มีถั่วพร้อม
อู้ เฮ็ดเป็นขอบครอบครัวแม่นบ่ครับพ่อ
แมน
ป๊าดพี่น้องสามไร่
ครบ
อุ้ย เฮ็ดงามแฮง หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วก็ลงผักเลยบ่พ่อ
แมน
อู้มีแต่งามๆบัด
คือมีรายได้พ่อรายได้เสริมพ่อได้
โอ้
แต่ค่าไฟค่า น้ำค่าสมปีค่า เครื่องบริโภค
จิปาถะเนาะพ่อเนาะ
อาหารกันแมน
อู้กะหล่ำก็มี
กะหล่ำก็มี
โอ้ เป็นดินแบบจังไดล่ะพ่ออยู่นี่ครับ
ดินเหนียว
ดินเหนียวแม่นบ่ครับ
ปนทรายอยู่ดอก นี่
อืม
อันนี้
ครับ
ผักกาดห่ออันนี้
โอ้
กาดกาดขาวปี
ครับ
อันนี้กระจ้อน
กระจ้อน
กระจ้อนตาไอ้ภูเขา
โอ้ อู้เป็นตาอ่อนซ้อนแฮงครับพี่น้องครับ <laughs> เฮาปลูกนี่มันบ่แม่นรุ่นเดียวแม่นบ่พ่อ
แมน
คือสลับสับเปลี่ยนกันจนกว่าสิได้ลงนาอีกทีนึงเลยบ่ครับนี่
แมนปลูกไปเรื่อยๆ
อู้ ปลูกไปเรื่อยๆป๊าด เป็นตาอ่อนซ้อนอีหลีเด้อพี่น้องเด้อคุณ
ครับมันก็เฮาบ่มีได้ได้หยังก็
ครับ
คือทำมาตัวนี้แหละทำเกษตรตัวนี้
อ๋อ
มันมันสี่เดือนหรือสองสองเดือนเก็บเกี่ยว
ไวแฮง
แมน
ครับพี่ทั้งพี่มีทั่วบัดนี้
อืม
โอ้รุ่นน้อยนี่ก็คือแปะถาเลย
แมน
รุ่นใหญ่เก็บเบิดแล้วก็เป็นรุ่นน้อย
แมน
เปลี่ยนเปลี่ยนกันไป
แล้วก็ถั่ว ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว โอ้ย ปลูกยากปลูกง่ายบ่ครับพ่อช่วงนี้พ่อ
กับ กับบ่ยาก ง่ายๆนะแต่ว่าลงดินเฮาดูแลรักษา
ครับ
พวกไอ้แมลง
อืม
ให้มันแล้วก็ใส่ปุ๋ยฉีดพวกฮอร์โมน
ครับ
เออพวก ปัดโกพวกนี้ที่เขาโฆษณาตามวิทยุเขาก็เสริม
ครับ <laughs> พออุ้ยมีฮอดชะอมพุ่นตัวพ่อนี่
ชะอมก็มี
โอ้
ปลูกเห็ดหัว
โอ้ยโอ้ยพี่ก็มี
อ่านี่นี่ปลูกก้อนหมูตัวนี้
โอ้ โหตัวนี้ปลูกก้อนหมู่
แน่น
เก็บผลผลิตก้อนหมู่เลยเนาะครับทางทางนี้
อ่า ใกล้สิเก็บเกี่ยวเลยล่ะ
เป็นพืชผักสวนครัวนะครับหลากหลายเลย
ย่างโดนกะ ปีใหม่ขันนั้นเนี่ยสิประมาณกลางเดือน
ผักซี่ โอ
ที่ท่านบ่บ่บ่ท่านกับปีใหม่
้
คือเฮ็ดใส่ปีใหม่เลยนะ
ครับผม โอ้ยเบิ่งดีล่ะครับมีแต่ใบใหญ่ๆกำลังห่อตัวพ่อนี่
นี่กำลังห่อแล้ว
โอ้ปลูกก่อนมันก็ได้อันนี้ก่อนเนาะพ่อเนาะมันก็ห่อก่อน
แมน ต้นสมบูรณ์ก็ห่อเนี่ย
เฮาแปะเอาบ่พ่อนี่ปลูกทีละต้นบ่ครับ
ปลูกทีละต้น เฮ็ดเป็นคุ้มเป็นหลุมนั่นแหละเฮ็ดเป็นหลุม
ครับ
มันก็ถอนต้นกล้ามันมาเน็บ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 ไปเลย
อืมเฮาเพาะไว้ก่อนบ่ครับก่อนก่อนเฮาสิอันนี้ตั้งแต่ก่อนเฮาเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวเฮาก็เพาะต้นไว้ก่อนใส่ถาดบ่ครับพ่อ
แมน เพาะ เดือนกันยา
อ๋อ
เอ่อกันยาเพาะ
ครับ
เพาะกันยา อันนี้เสริมสะระแหน่
โอ้มีหม่องเสริมมีบัวมีหอม <laughs> พ่อครับอัน สะระแหน่นี่มันปลูกยากปลูกง่ายส่ำใดครับพ่อ
บ่ยากเลย
ง่ายบ่ครับนี่
ง่ายๆถอน ดึง อืมนั่นเห็นบ่หากมันนะ
อืม โอ
ไปเขาไปตัด
้
ท่อคอนคอนคอนเป็น
ครับครับ
คานี่คานี่เขาเหน็บลงดิน
เฮา อ๋อฝังไว้แม่นบ่ครับมันก็จะไปเองมัน
แม่น นั่นดิ
อุ้ยงามแฮงพ่อพาไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งเบี้ยผักไปเบิ่งอู้เบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ต้นมันสมบูรณ์ต้นมันใหญ่
แม่น
ที่มันพื้นที่ว่างเฮาก็เอาออก
นี่ นี่นี่ กำลังงดอยู่นี่ว่าจะรอบปีใหม่
อ๋อ
คาสั้นบ่ยั่งเด้
เป็นหยัง
มากแต่แม่ค้าเขามาตลอด
ห้วย มองขายบ่ได้ยากบ่พ่อนี่
บ่ได้ยากเลย
เอ้า
พ่อไปบ่ได้ส่งเลย
เฮ็ดจั่งใดครับ
ส่งเขาอยากได้หลายก็ให้อยู่แต่หังสิบบาทคือเก่า
อ๋อ
กำหนึ่งกำสิบบาทสิบบาทเขาจะไปแยกเอา
ครับ โอ้
ในในตลาดไอ้แม่ค้าเขามันน้อยเขาเฮ็ดผัน
อืม
กำพี่
ครับ อุ้ยจังซี่ก็บ่ยั่งแล้วพ่อ <laughs> เขาลุ่มอีพ่อเลยเด้อนี่
นั่นดินั่นเดี๋ยวปลูก
โอ้โอ้นี่มันขยายออกมาใหม่ เฮาเตรียมดินจั่งใดครับพ่อบ่
ก็ขุดดินตากแดดไว้จักอาทิตย์หรือจักสามมื้อเพราะมันแห้งเขาก็มาตีเป็นแปลง
อืม ครับ
ให้มันละเอียดจักหน่อย
โอ้ อู้สุดยอดแฮงครับ
มีครบหนาพอว่า ปลูกนี่ คือ สิบอย่างสิบอย่างเข้าไปได้อย่างละสิบอัน
ครับ
มันก็ได้พันหนึ่งแล้วแต่ละเสา
โอ้ แสดงว่าอีพ่อมีเงินเข้าซุเช้าเลยบ่ครับนี่
ทุกแมนขันไปก็ได้บ่บ่ไปคือกับบ่ได้ลางเทื่อกับเมื่อยแล้วก็พักลงไปตื่นตีสามตีสี่ก็ไปแล้ว
โอ้ อ๋อ ครับ
ตลาด
บางครั้งเขาก็เอาเอามาให้เฮาอยู่กับสวนมาซื้ออยู่กับสวนแต่มันอาจจะได้น้อยกว่าเฮาไปส่งตลาด
ตลาดนัด แมน แมน แมน
อืมแต่ก็มีรายได้ทุกวันสรุปแล้ว
แมน
อู้ตัวนี้คือเบี้ยผัก ไอ อันนี้บ่ครับนี่
ไอเสริมต้น
เสริมต้น
เขาเอิ้นเสริมต้นอันนี้เสริมหยิก
อืม
สะระแหน่นะอันนี้
ครับ โอ้ยหลากหลายแห่งครับพี่น้อง อายุเท่าใดแล้วพ่อคือมา
พ่อนะ
มันมาดู
เจ็ดสิบห้าปี
<laughs> โอ้เจ็ดสิบห้าปีแล้ว ปาด
พ่อเฮ็ดเองเลยนี่ไถเอง
ไถเองเฮ็ดเอง
บ่ได้ใส่เครื่องจักรบ่ได้ใส่นั่นเด้มีแต่เฮ็ดใส่แห้ง
โอ้บักกระจกเฮานี่บ่ครับ
แม่บอกกันไถรถไถเฮาเดินตาม
อ๋อรถไถหน่อยเฮา
นี่พวกนี้นะ
ตัวนี้เบี้ยผัก
แม่น
เฮาหว่านถิ่มไว้
แม่น
อายุได้
คือคือคือปลูกพริก
ครับ
มันบ่ถึงเดือนนะ
ครับ
บ่ถึงเดือนซุมนั้นได้ขายไว้
อ๋อ อ
เอาไปเทื่อละสิบห้าหรือเศร้านี่มันก็ข้าวเดียวก็เบิด
ครับผักกาด
เขาจะเอาไปคั่นส้ม
อ๋อ
กาดซอย
อุ้ยดีแฮง
อันนั้นทั่วตัวนั้น ทั่ว
โอ้ฝั่งทางพู้นก็มีถั่ว
แมนเป็นหมากแล้วอันนั้น
ครับ โอ้ยหลากหลายแฮงครับพี่น้องครับ
เฮ็ดให้มันได้สิบอย่างหรือเจ็ดแปดอย่างนะเข้าไปแต่ละเสาก็ได้อย่างละสิบละสิบสิบไป
ครับ อืม
อืมไปเขาก็
อืม
เขาหุ่มไม่ลีแล้วไป
ครับ
นักเทื่อเขา ห้วยก็ให้ข่อยมานั่งเบิง
<chuckles>
ผู้สาวน้ำมูเจ้าแหน่ว่าไม่ไรข่อยเมื่อ มาหุบเอาหุบเอาไม่เมื่อเจ้า
ไป ไปฮอดบ่ทันได้วางของอยู่แม่นบ่พ่อ
แม่น
<chuckles> เขาญาดเอา
ลังเทื่อเนี่ยเอารถมูเจ้าแล้วแต่มูเจ้าเด้อว่ะไผเอาไปเท่าไรเอามาจ่ายเท่านั้นว่ะ
อุ้ย ครับ
ให้ข่อยจื้อคือสิบ่จื้อดอกว่ะ
โอ้พืชหลังนาระบบน้ำอีพ่อก็ลากสายรดปกติ
แม่น
เราใช้เวลาโดนบ่ครับพื้นที่สามไร่ในการรดน้ำนี่ครับ
ประมาณชั่วโมง มันหลายคนเด้ผู้ละสายสายไผสายมัน
โอ้โฮเป็นการอ่าครอบครัวเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ดีแฮงครับ
ยายสายหนึ่งตาสายหนึ่งลูกสาวก็สายหนึ่ง
ร่วมแรงร่วมใจกัน
มันสาม ตาหดทั้งรุมนี่
อา
สองคนก็หดทั้งเทิง
อุ้ยครับ ฝั่งทางทางพู้นก็ของอีพ่อบ่ครับ
บ่ของน้องไผ่ของผู้ใส่เสื้อดำนะ
อ๋อ อ๋อก็เฮ็ดอยู่นำกัน
แม่น
ครับอู้เป็นตาออนซอนแรงครับพี่ <chuckles>
กับพ่อแล้วพ่อเหตุพาถ้ำพานี่นี่
อืมโอ้อีพ่อเป็นเป็นหัวหลักหัวอันนี้เลยเป็น
เป็นเป็นพวก ผ้าเหตุ
เป็นคนพาเฮ็ด
เอ่อ
โอ้
การไอ้เพาะกล้าเพาะหยัง
ครับ
สื่อมากแบ่งกันเฮ็ด
โอ้พ่อเดี๋ยวพาพาพี่น้องเราย่างไปเบิ่งฝั่งเทิงๆอ้อมแต่ละแปลงแหน่เด้อพ่อ <chuckles>
เออเออ
อู้เป็นตาออนซอนแรง
เอาเลยเอาเลย
บัดนี้โรคภัยเขามีอิหยังแหน่ครับพ่อสำหรับการปลูกผักจั่งซี้ครับ
ก็พวกหนอน
หนอนมีแม่นบ่ครับ
มี
เราเฮ็ดจั่งใดครับพ่อ
นี่ฉีด พวก
อืม
เคมี
ครับ
ตั้งแต่น้อยพุ่นนี่ดิ
อ๋อพอใหญ่ขึ้นเราก็ย่างตรวจเอาจั่งซี้บ่ครับ
ซื้อ แม่นย่างปัจจุบันตีสามตีสี่ก็ลงมาเลยนี่ขนาดนี้แหละ
อ๋อโอ้คือจั่งจั่งซั้นเราก็จะเห็นเขาออกมาจั่งซั้น
ต้องมาเบิง แม่น
แสดงว่าใหญ่แล้วเราก็บ่ได้ฉีดปล่อยเราก็เบิ่งเอา
นี่ดิ นี่ บ่ได้ฉีดโดนอะไรนี่
โอ
เริ่มเริ่มจะบ่ฉีดแล้ว
้ เราคุมตั้งแต่ตอนน้อยซื่อซื่อ
คุ้มแต่ตอนน้อย
ครับ
พอมันซ้ำนี่ได้แล้วมันเขาก็หาอะไรบ้านี่
ครับ
ตีสามตีสี่เขาก็ลงมาเจ็บ
โอ้
ได้เทื่อละไอ้ กวดน้ำ
<chuckles>
รุ่นน้อยเขาเทื่อละเต็มหมดเลยทั้งเทื่อ
โอ้เอาไปให้สัตว์กินบ่ครับ <chuckles>
ไปใส่ก็ใส่ไฟแหละ
โอ้เป็นการกำจัดแบบเราดูแลแบบเอาใจใส่เนาะพ่อเนาะ
แมน แมนแบบที่ว่าปลอดสารแน่นะ
ครับอืมเราบ่ได้เคมี
บ่ บ่เร่งบ่บ่บ่เน้นทั้งไอ
การฉีดยา ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ บ่เน้นทั้งเคมี
โอ้จั่งซี้พี่น้องเราอยู่ในชุมชนนี่ก็แห่กันมาซื้ออยู่นี่เบิดติพ่อ
แม่น มาเช้ามาแลงเขาก็มานี่แหละ
โอ้ โอ้เป็นแหล่งอาหารอย่างดีเลยครับพี่น้อง
มันง่ายมันสดเด้
สดเนาะครับเนาะนี่เบิ่งติล่ะครับพี่น้องซ้ำเห็นเลยนี่มันเขียวงามแฮง
เออ
<chuckles> บัดนี้ระยะเวลาพืชแต่ละอย่างนี่มันคือจั่งจั่งซี้นี่มันใช้ระยะ
สองเดือนกว่า
สองเดือนคือได้เก็บผลผลิตแม่นบ่พ่อ
แม่น แม่น
อืม โอ้นี่ครับฟังท่านี้บ่ได้ให้ขาดเลยบักเขือเทศเป็นหยังเราต้องเฮ็ดข้างครับพ่อ
บ่อยากให้มันลงดินลงดินมันมันเวลาเราหดมันมันสิฟงใส่หมากมัน
อืม โอ้
มันจะบ่งาม
แบบนี้มันก็สิอยู่ได้ดนเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ยาวๆเลยครับ
พุ่นแล้วน้องมันขึ้นฮอดท่วมพี่เด้
โอ้ก็เก็บอยู่จั่งซี้แม่นบักบักเขือส้มตำแม่นบ่ครับ
เขือส้มบ่หรือจั่งใด
<laughs> เขือส้มครับนี่โอ้ให้ตำ
เขือส้มก็มีเขือบ่ส้มก็มี
โอ้
เดี๋ยวนี้มันสี่ห้า
ครับ
สิบบาทได้โลหนึ่งเดี๋ยวนี้
แม่นบ่ครับ
แม่นเขือ เขือ
ราคาราคาเด้ครับพ่อดีบ่ช่วงอ่าจั่งซี้
กับ
หลังนา
ของพ่อนี่บ่
ครับ
ราคาเดิม
ราคาเดิม
เขาขาย
ปกติ
อันนี้ไอ้ข้างหน้านั่น
ครับ
พ่อไปขายสิบบาทนึงเลย
อืม
พี่บัดเอ็นเขาตลาดเขาเศร้าบาทพ่อจะ เข้าไปกำหนึ่งเขายืนใบเศร้าให้ใกล้ๆกันนะอยู่ใกล้
ครับครับ
เขาคือบ่ได้ทอนเงินกันมันกำเศร้าเลยว่า
อืม
เขาโตสิบบาทนึงโอ้
ครับ บัดอีพ่ออยากขายให้คือจั่งเขาบ่
ฮะ
คิดอยากขายคือจั่งเขาบ่ครับ
กับบ่คิดคิดว่ากับว่านั่นบ่เอาดอกมันเคยเคยเคยจังซั่น
อ๋อเราอยากซอยอันนี้นำ
แม่น
อู้ตัวนี้คือเบี้ยผักอิหยังล่ะพ่อเตรียม
ไอ้ ไอ้ตั้งฉาย
ทางซ้าย
อ่านี่ก็สิได้จิ้มออกบัดนี้
โอ้ เราก็ไปแปะทีละต้นบ่พ่อ
แม่น ทีละต้นสองต้น ใส่แปลงบัดนี้
อืมในการเฮ็ดเกษตรแบบหมุนเวียนทั้งปีจั่งซี้ระยะสั้นระยะยาวเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่เราต้องมีความเตรียมพร้อมจั่งซี้เลย
แม่น
บ่แม่นว่าเราคิดอยากปลูกก็จั่งเอามาปลูกบ่ได้แม่นบ่พ่อ
บ่แล้วก็เตรียมซะก่อน
เตรียมดินเตรียมเมล็ด
บ่ อ่าเตรียมเมล็ดเตรียมหยัง
ต้นพันธุ์ อืมเฮ็ดมาแล้วจักปีพ่อ
โอ้หลายปีแล้วเดะ
หลายแล้วแม่นบ่ครับ
แม่น ตั้งแต่ก่อนสายไฟมาซ้ำ
บู๊สายไฟแรงสูงนี่
แม่น
ฮ้วย
ตะกี้มันเป็นของหมู่บ้าน
ครับ
บัดนี้ ก็มี มายับมาเยเนี่ยคนอยากเว้าว่าเฮาเฮ็ดแปลนบ่อยากให้เฮาถางป่าถางหยัง บัดนี้มันเป็นของไฟฟ้าแล้ว
อืม
อยากปลูกปลูกเลยตาเขาว่า
โอ
ตาก็ป้ลูกแล้วบัดนี้เขาห้ามห้ามบ่ให้ปลูกไม้ใหญ่
ครับ อืมตัวนี้มันเป็น
พวกกล้วยพวกอ้อยเขาบ่ให้ปลูก
ครับ เหมาะเลยเป็นผักระยะสั้นพร้อม
แม่นหลายๆสั่น มาลางเทื่อเขาก็
อ๋อ
บินมาเบิ่ง
บินมาเบิ่งครับตัวนี้ผักหยังครับพ่อ
คะน้าดอก
คะน้าดอก
คะน้าดอกนี่เลย
กินแต่ดอกมันบ่ครับนี่
เริ่มเลยเลยแม่นนี่เลยเริ่มเริ่มเลยนะ
อ๋อมันจะเป็นดอกเป็นอันนี้
แม่น
อ๋อ
เริ่มเริ่มเริ่มเลยนะ
เคยเห็นแต่อันดอกที่อยู่นำตลาดบ่เคยเห็นต้นมันครับ
เออแม่น <laughs> นี่แหละต้นมัน
โอ้นี่นี่คือต้นมัน
ใบสีแหลมถ้าคะน้าใบมันสิ มน
อืมระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวพ่อครับ
ก็คือกันกับกะหล่ำ
ส่ำกัน สองเดือนกว่า
ซ้ำกะหล่ำแม่น
โอ้
บ่บ่บ่คือคะน้าเด้
ครับ
คะน้าเฮานี่สั่นอยู่ เดือน
รดน้ำเช้าแลงแม่นบ่พ่อ
แม่นบ่ฮดยามมื้อเช้าล่ะ
รดแต่ยามมื้อเช้าอีก
แม่นคันมื้อใดนะ
<laughs> เวลาเดียว โอ
คัน้ เฮาบ่ได้ฮดยามมื้อเช้าเฮาก็มาฮดยามมื้อแลง
ครับ พืชหมุนเวียนครับพี่น้องหลังหลังนาเนาะพ่อเนาะ
หมุนเวียน อันนี้เขาเอิ้นกระจ้อน
กระจ้อน
กระจ้อนดอก
เอาไปคั้นส้มได้เนาะพ่อเนาะ
บ่
บ่ได้บ่ครับ
บ่ได้ มัน
เอาไปเฮ็ด
ผู้ผู้ว่าแซ่บก็คั้นได้อยู่
อืมแล้วแต่คนมัก
แต่ธรรมดาเราต้องใส่ตัวนั้นตัวใบสอยนั่น
โอ้ตัวใบสอย
อืม ผักกาดเขียวอ่ะนะ กาดหิน
ให้มันมีหลาก
มันสิเผ็ด
โอ้ให้มันมีหลากหลายสายพันธุ์
นะ อันนี้เขาก็ลองปีนี้แหละ
อันใดครับนี่
ผักกาดดอกโอ้ผักกาดหัว
ผักกาดหัว
ผักกาดห่อนะ
ครับครับ
นี่
อู้หลายอย่างหลายแนวแรงแล้วก็งามเสมอกันเลยเดะครับนี่ โอ้สมกับปลูกมาโดนอีหลีเนาะพ่อเนาะ
ไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่มีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดไปนี่ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่คะน้าเห็ดหอม
ครับ อืม
เห็ดหอมเห็นไหม
คะน้าเห็ดหอม
เห็ดมันออกเนี่ย
โอ้อยู่ใบมันนี่บ่ครับ
อ่า
อู้
อันนี้คะน้าหวาน
ราราคาจั่งใดครับนี่
ก็คือกันนั่นแหละไปขายสี่ต้นห้าต้นสิบ
ส่ำกัน โอ้ย
สี่ต้นห้าต้นสิบ
โอ้
เขาขายขายเศร้าจังว่าคือพ่อเว้านั่นแหละ
ครับ
อ่า
อุ้ยตาออนซอนแรงครับพี่น้องครับ
นี่ ไอ้ คะน้าเห็ดหอมเขาเรียกคะน้าเห็ดหอมขึ้นมามันสิใหญ่มากมันสิเป็นดอกมานำเลยใบออกมามันสิเป็นดอก
อืม โอ้ ครับ
ดอกเห็ดออกมา
ถ้าพี่น้องเราอยากมากินสดๆอยากมาอุดหนุนอีพ่อนี่ก็ยินดีเด้อบ่ครับพ่อ
ยินดี
มาเอาได้เลย
มาเอาได้เลย
มาซื้อกับหม้องครับพี่น้องได้สดๆโอ้
บ่มีก็ว่าขอไปลวกแน่เอาไป <laughs> ตัดให้
ใจดีแรงอีพ่อ โอ้
นี่คะน้าหวาน
คะน้าหวาน
แมน
อู้ตระกูลคะน้าอยู่นี่เบิดเลยบ่นี่แม่นบ่ครับ
แมน
โอ้เบิ่งติครับพี่น้อง
คะน้าหวานคะน้าเห็ดหอม
อืม งามแรงงามแรงครับพี่น้อง หมุนเวียนปลูกกันทั้งปีเลยนะครับ โอ้ตัวนี้ก็อยู่กับอั่นครอบครัวแม่นบ่ครับรด
แม่แมน
รดน้ำรดหยังแล้ว
แมน
สวยแล้วก็เข้าร่ม
เขาห่ม
ถ้าเก็บขายแม่นบ่ครับบัดนี้
แมน เฝ้าอยู่นี่แหละ
เฝ้าอยู่นี่
บ่นั่นก็ไก่แหละ
อ๋อ
<laughs> ไก่ก็ไก่เจ้าของแหละมา
ครับ เราก็ต่างมาเล่นมาหยังอยู่นำกันอยู่จั่งซี้
แมน นอนอยู่ กินข้าวกินข้าวอยู่เฮือนคือยามมื้อแลงเท่านั้น
อ้อ
แล้วก็นอนถ้านอนเท่านั้น
ครับ อันนี้เราก็มารวมตัวกันอยู่นี่
อันนี้ต้องตื่นขึ้นตีสี่ตีห้าเราต้องมาแล้ว
โอ้การเฮ็ดสวนต้องขยันคือกันเนาะพ่อเนาะ
ขยันเด้
ครับ
คือเฮาบ่แม่นว่าสิเฮ็ดสวนอย่างเดียว
ครับ
ไอ้งานอื่นเฮาก็มี
อืม
เฮ็ดแล้วก่อนตีห้าหรือหกโมงเฮาก็ไปทางอื่น ถ้ามีภารกิจบางครั้งมันก็มีแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ ครับครับ
อืมคนเอิ้นไปหันเชิญไปนี่
ครับ
เฮาก็ต้องไป
อืมแต่ว่าก็ต้องมีคนเฝ้าอยู่นี่
แม่นโอ้ยปาบ่ได้
<laughs> หมุนอุ้ยปุ้ยเลยเนาะ
ว้ายไก่เข้าบาทเดียวนี่
<laughs> ครับ โอ้บ
ไก่ไก่เจ้าของนั่น
ครับตัวนี้
ตังโอ
ตังโอ
ตังโอพื้นบ้าน
ครับ
บ่แม่นของไอ้ตลาด
อืม
เก็บ เมล็ดพันธุ์ไว้เอง
โอ้เมล็ดพันธุ์เราเองเลย
แม่น
โอ้โซนโซนทางพู้นเด้อครับพ่อ
ซั่นเฮามันไปเบิ่ง
ครับ โอ้ เป็นตาม่วน <laughs> เป็นตาม่วนแรงเนาะพ่อเนาะอยู่นำกันหลายๆคนเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนนะครับเป็นอ่า เฮ็ดให้ลูกหลานมีงานเฮ็ดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้เบิ่งติครับ
เมื่อวานเมื่อวานก็ปลัดมา
บ่ครับ โอ้ก็เป็นตามาแหล้ว <laughs> เฮ็ดดีแรงเป็นตัวอย่างให้กับอั่นลูกหลานกับชุมชน
พวก พวกผู้หญิงพวกปลัดผู้หญิงพวกปลัดอบต.
ครับ บุญ
มานี่
ผักรุ่นนี้คือเริ่มทยอยตัดขายแล้วแม่นบ่พ่อ
บ่ยังยัง
ยังบ่ครับ โอ้
เขากำลังเป็นคือกันเป็นดอกเขา
อ่อนซ้อนแรง ครับ
นั่น
โอ้ย
มาจากบ่อนเดียวน่ะพ่อเป็นผู้กล้าพันธุ์ก็ได้ให้
พื้นที่ ครับ
น้องสาวน้องไผ่
อื ม บัดนี้เราเก็บพันธุ์เองบ่ครับ
ปีกายปีกายเต็มเบิดเด้เต็มหมดพี่
บ่ครับ
ไอ้นี่ ปีกายเสียหลาย
เป็นจั่งใดครับคือว่าเสีย
มันเป็นล่าน้ำตาล
อ๋อมันมันเปื่อยบ่ครับบัด
เปื่อยเปื่อยเลย
อืม
พี่ดอกดอกโอ้ย
แต่เสียดายเนาะพ่อเนาะ
ตัด ขายบ่ทันเลย
<laughs> ขายบ่ทัน
แต่ว่าปีนี้
โอ้
สิบ่หดบัดเป็นดอกแล้วสิเอาใส่น้ำพื้นเลย
อ๋อเราราดเอา
ปล่อยแม่นน้ำฉีด
เราสิบ่ฉีดข้างบนให้มันกระทบ
สิบ่สีข้างบนลองลองเบิ่ง
อืม
มันสิเป็นเป็นบ่อเป็นเคลื่อนเก่าบ่อ
ก็หาวิธีคือกัน
แม่น
แสดงว่าการเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนนี่ อ่าเกี่ยวกับปัญหานี่ก็สิมีอยู่เข้ามาเรื่อยๆ
แม่น
เราก็แก้เอาไปเรื่อยๆคือกัน
แม่น
มันบ่ตายตัวติซั้นพ่อ
บ่บ่
แล้วแต่สภาพอากาศแต่ละปีคือกันเนาะครับเนาะ
แล้วแต่สภาพอากาศแม่น คันหนาวแฮ่งห่อไว้นี่
แม่นบ่ครับ
กันพวกกะหล่ำนี่
เพิ่นมักหน้าหนาวเนาะครับเนาะ
มันเป็นหน้าหนาวเฮาเฮ็ดบ่ได้คือเขาเขาเฮ็ด
อืม
ไอ้ตลอดปีเขามาขายนั่น
ครับ
แต่เขาใส่ใส่ยาใส่ยาหลายกว่านี้
ครับตัวนี้อีพ่อก็ยังว่าฉีดแต่ตอนน้อยซื่อๆเนาะครับ
ฉีดแต่ตอนน้อยซื่อนี่
อืมพอใหญ่ขึ้นก็เราก็ใช้คน
คันคันว่าแพงบอกไปกินตลาดรถพักถุงรถ
ครับ
พักถุงมันมีหยังอยู่หั่น
อา
เอ้า ฮู้บ่
บ่รู้แหล้วครับเว้าสู่ฟังแหน่
ยัดถุงปั๊บเขาใส่พรมลินยาฉีดศพน่ะ
โอ้
เขาจะฉีดเลยบ่โหแล้วมันสิได้โดน
แม่นบ่ครับ อืม
เห็นบ่ถ้าขายฮอดอาทิตย์นึงแล้วบ่เริ่มเปื่อยแล้วบัดนี้ขายบ่บดบ่เบิด
โอ
ของเฮานี่เอาไว้ลงไป
้ อยู่ได้เป็น
ว้ายเป็นเก้ามื้อสิบมื้อ
สัปดาห์เลย โอ้โฮ
อืม
ฮ้วย
อันนี้
ถ้าซั้นก็ฮ้วยสิอยู่อยากอยู่ใกล้อีพ่อเด้จั่ง <laughs> จั่งสิได้มา
พวกพวกของพวกของถุงนี่ มีแต่อย่างเดียวพรมลินฉีดก็
เพราะเขาเขาต้องเขาต้องยืดอายุเนาะครับเนาะ
แม่น
ในการ
แล้วมันก็บ่เฉาง่าย
ครับใน
บ่เปื่อยเร็ว คันใช้พรมลินนะ
อืม บัดนี้พ่อครับปลูกหลายๆจั่งซี้นี่ ขายทันบ่ครับ <laughs> โอ้
ทันอยู่เด้ล่ะ นั่นเทื่อพ่อก็เอาไปนั่นเทื่อเกษตรเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็มาถ่ายมาถ่ายเอาไปเป็นผลงานแล้วก็เชิญเฮาไปขาย
โอ้ <laughs>
ไปจัดงานหางานนี่เพิ่นก็เชิญเฮาไป
อืมไปจัดบูธมันก็เบิดไปนำจั่งซั้น
แม่น
โอ้มันก็มีหลายช่องทางเพิ่นก็มาช่วยเรานำ
แม่น
ครับผม โอ้ก็กลายเป็นว่ามันมันพอดีกับเราเฮ็ดขึ้นมาแล้วก็พอดีกับการบริหารจัดการพร้อม
แม่น
ลงตัว
แม่นเฮาบ่เฮ็ดหลายจน้เกินแห้ง
โอ
เฮ็ดซ้ำแห้งเฮามี
อยากกินอิหยังครับพี่น้องอยากกินอิหยัง
<laughs>
อุ้ยสุดยอดแห่งออนซอนแห่งบ่าวสลามมาเห็น อู้เจ็ดสิบปีพร้อมนะครับอายุอานามปกติต้องเลี้ยงหลานแล้วเด้อพ่อ <laughs> อยู่บ้านเลี้ยงหลานแล้วนะครับ
คือเฮามันก็ยังแข็งแรงอยู่นะก็เฮ็ดต้องเฮ็ดไปเฮ็ดจนไปบ่ได้พุ่นล่ะ
อืมพอ ครับพอพอมาเฮ็ดแล้วมันก็กลายเป็นแบบว่า มันก็สุขภาพเราก็กลับมาดีแม่นบ่เนาะพ่อเนาะ
แม่น ผิดกันเด้กับผู้อยู่ซื่อ
แม่นบ่ครับ
ผิดกันเด้
ผมก็ว่าอีพ่อยังหนุ่มๆอยู่เดะ
นั่น
<chuckles>
นี่เขียวปีนี่
เขียวปี
ผักกาดคั้นส้มอันที่เขาอัดกระป๋องอ่ะ
อ๋อ หินหินหึ่นๆน่ะบ่ครับ
เออ
โอ้ตัวนี้
กับกระบกกระบ่หึ่นเด้เขาเขียวปีที่บ่หึ่นเขาสิไปออมใส่เนื้อใส่หยังได้บาสำบายเลย
อ๋อ
บ่หึ่น คันเฮาปรุงได้ปรุงแต่งได้บ่บ่หึ่น
ครับ โอ้ตัวนี้เราต้องใช้การปลูกปรุงแต่งเอาจั่งซี้บ่ครับ
เออใส่ปุ่นใส่ปุ๋ยให้มัน อันนี้ผักกาดผักกาดเขียวอัน
อืม ครับ
ผักกาดหินเพิ่นเอิ้นผักกาดตดนั่นนี่
ครับ
หำบ่ตดดอกซ้ำนี่บ่บ่ตดคันคันมันสิตดมันขึ้นน้อยๆทิ้งๆนั่น
ครับ
แน่นอนขึ้นสมองโลด
<chuckles> ขึ้นสมอง ส่ายส่ายหัวเลยแม่นบ่พ่อ
อันนี้ เอ่ออันนี้คือบ่หึ่นเขาว่าโลดมันบ่หึ่นแล้วเฮาใส่ขี้งัวขี้หมู
ครับ
อืมขนมาเป็นรถ
โอ้ ตแสดงว่ามันเป็นมีอินทรีย์วัตถุติซั้นครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้หมูเรานี่บ่ครับที่เราเฮ็ด
แม่น แม่น ขี้หมูเฮานี่แหละ
เอ้าบ่ครับ
ไป ไปซื้อมาแต่พุ่น ทั้งนิคมพันศึกพุ่น
โอ้ โอ้ นึกแต่ว่าสิหาดเคมีเลยบ่แม่นติซั้นครับพ่อ
บ่ยบ่
เอ้า
บ่แม่นเด้ต้องใส่ปุ๋ยคอก
โอ้ ขี้
เสริม
ขี้หมูก็มาเลี้ยงให้มันเขียวเนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้วก็น้ำมัก
น้ำหมักก็ใช้บ่ครับ
น้ำมักก็ใส่
น้ำหมักหยังครับพ่อ
พวกไอ้นี่แหละพวกหอยเชอรี่บ่อ พวกนี่แหละอันมักไว้
โอ้ ครับ
ลางเทื่อก็ ของบุญมาก็มักมักคือกัน อืมเป็นปุ๋ยอันนั้นคือกัน
อืม ครับ โอ้ ดีแรงครับพี่น้อง มีผักปลอดสารกินนะครับ มีแหล่งผลิตอาหารโอ้
ปลอดปลอดสารถ้าถ้าได้นะ ถ้าได้
โอ้
ปีกายปีกายนี่ขายเขาไปแม่ค้าเอาไป แล้วพวกหมอเขาไปเห็นแล้วเขาไปเอาไปตรวจเอาไปตรวจ
ครับ
เขาเลยมาบอกก็พอว่า มีผู้เดียวอันพ่ออันบ่มีอันสารเคมีว่าซั่นว่าปลอดสารปลอดปลอดอีหลีว่าซั่นว่าของไผของนางดวงฤทัยว่าซั่น
อืม อืม
มันเอามาจากไสถามมันอยู่บ่มันซื้อมาจากไส
ครับ
ซื้อมาจากกูนี่พ่อว่า
<chuckles> เออ
ลูกชายนะเป็นหมอ
ครับ
ลูกหักนะ
มันบ่มีสารเคมีตกค้าง
แม่น
อืม เขาตรวจแล้ว
เอาไปเขาไปตรวจ
ครับ ผ่านแล้ว
เขารณรงค์เด้
ครับ
มีผู้เดียวโอ้ยเขาก็ไปเอาเฮานี่แหละว่ามาว่าพ่อว่า
อืม
อ่า
ครับ
คันว่าของดวงหรือไทยวะคนมันใช้ทองแม่นบ่แม่นครับเขาว่าเออแม่นกับของพ่อนี่แหละตัดขายเขาว่า
สุดยอดแรงครับ ครับ เอาพ่อสุดท้ายเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่สำหรับคนที่อยากจะเฮ็ดสวนนะครับ หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วนะครับพ่อ อ่า
เออมันก็บ่ยากเด้
ครับ
อ่าเฮาก็ไปซื้อเม็ดพันธุ์มากาไว้เฮาก็เตรียมดิน
ครับ
อ่าไถดินไถกบไถนี่แหละเฮาก็มาเฮ็ดทำแปลงหว่านหว่านเมล็ดมัน
อืม ครับ
มันบ่ยากจังแม่นครับของหมู่นี้
ครับ
เออ
พืชระยะสั้น
ให้เอ่อเพิ่นระยะสั้น กะหล่ำปีนี่คือสองเดือนปลาย
ครับ
เอ่อเก็บ เจ็ดสิบห้าวันถึงถึงแปดสิบวัน
อ๋อ ดีกว่าเราได้
กะหล่ำนี่ครับ
ดีกว่าเราเฮ็ดนาเนาะครับเนาะหลัง
ก็ มาเปรียบเทียบแล้ว ก็ได้อยู่
ครับ
อืม
อืม
ได้ดีอยู่เพราะได้ใส่บ่บ่ขาดถงดอก
ครับ หัวใจสำคัญในการเฮ็ดผักระยะสั้นคืออิหยังล่ะพ่อ
บ่มีหยัง บ่มี
น้ำแหล้วเนาะครับเนาะ ถ้าแม่นมองไป
เออเอออันนี้บ่
ครับ
แม่น
น้ำกับ อั่น ปุ๋ย
น้ำปุ๋ยฝุ่นคนละฝุ่นคอกก็ดี
อืม
ปุ๋ยเคมีเขาก็นิดๆหน่อยๆ
ครับ
อ้อยขึ้นมาที่แรก
อืม
สิเอาใส่สารเคมีอะไรเฮามันก็บ่บ่คัก
ครับ
บ่คือเฮาใส่ปุ๋ยคอกนำ
ก็จั่งซี้เนาะครับเนาะ เอ้า พ่อครับ ถ้าพี่น้องเราอยากมาซื้อก็มาได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ติดถนนมาง่ายแรงครับพี่น้อง
ที่ถนน สายไฟข้ามแม่น้ำโขง
ครับ
บ้านดาวเรือง
ครับ โอ้ สุดยอดแรง
สังเกตรถไผมา
ครับ
อันนี้บดปลูกทุกปี
สะดุดตาแรง
แม่น
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามให้กำลังใจนะครับ อ่า ขอบคุณอีพ่อครับผมให้ความรู้แนวทางพี่น้องเฮานะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ดีๆนะครับ อีกผู้หนึ่งนะครับพืชหลังนาครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้ากับบ่าวสลามทองเนตรอีกคือเก่าเด้อครับเด้อ ขอบคุณพ่ออีกทีหนึงครับผมสวัสดีครับ
สาธุ